สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เราจะไปดูนะครับผู้ชนะนะครับในรายการของ เอฟ ซี Mobile นะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยใครคือแชมป์นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โดยแชมป์นะครับก็ได้แก่นะครับต่อต้นนะคะนะครับ ยี่สิบสอง นะครับก็ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับผมอ่านี่ครับก็ในเรื่องของอ่าใครที่อยากจะดูก็สามารถดูย้อนหลังในส่วนของเพจ เอฟ ซี Mobile ได้นั่นเองครับเนาะว่าฝีไม้ลายมือของแชมป์น่ะคือแบบจะออกขนาดไหนนะครับก็บอกเลยว่าโอ้โหรอบชิงชนะเลิศแบบโหดมากนะครับคือแบบเออมัวนี่นี่คือแบบสุดจริงๆนะครับโอ้โอ้เป็นคนที่เล่นเกมที่แบบพิ้วจริงๆนะครับยินดีกับน้องด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ No Name นะครับฝากมานะครับใครที่ทายผลว่า No Name จะเป็นแชมป์นะครับก็อย่าเสียใจไปนะครับ No Name เขามีของฝากมานั่นเองครับนะซึ่งของฝากของ No Name ก็ประมาณนี้ครับก็คือมี part ให้นะครับอยู่ที่สาม part นะครับในเรื่องของรายชื่อนะครับก็ตรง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  ตรงนี้ฮะล่าสุดตรงไหนอะเนี่ยตรงนี้ครับผมอ่ะ อ่าพี่ตั้มโนเนมนะครับฝากมานะครับมีใครที่โหวตพี่ตั้มบ้างนะก็มีคนสุดท้ายนะครับที่แบบว่าโหวตหลังบ่ายสามไปแล้วทางโดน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 ทางเอ่อ ทางเจ้าหน้าที่ อี เอ นะครับตัดชื่อไปนะเมื่อวานนี้นะครับประมาณบ่ายสามนี่ครับปิดรับการทายผลเนี่ยอยู่ที่บ่ายสามเนาะแต่ว่ามีคนทายนะครับหลังบ่ายสามอ่ะแต่พี่ตั้มเนี่ยแกแกไปเจอนะครับก็เลยเอามารวมนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ตั้มเขาจะหมุนสล็อตให้นะครับว่าใครคนนั้นคือสามคนที่โชคดีนั่นเองครับมาไปดูกันเลยครับเดี๋ยวมาดูรายชื่อกันอีกทีนึงครับประมาณนี้นะดูชื่อกันเองนะว่ามีใครครบไหมนะครับประมาณนี้ครับมีประมาณเดาๆนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบคนอ่ะสามสิบคนนะครับที่แบบว่าอ่าทายผลนะครับอยู่ในนี้แหละครับมีมีชื่อใครยังไงบ้างก็น่าจะจำได้อยู่เนาะใครที่ไปโหวตใน Discord ของ อี เอ นะครับ พี่ตั้มแก จดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เลยนั่นเองครับนี่ของฝาก จากโนเนมนะครับ หมุนกงล้อนะครับผมกงล้อหันษานะครับถามว่ามีชื่อใครบ้างก็ดูเอานะครับเนี่ยแกก็ไล่มาให้ดูนะครับมีเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะนี่ครับ เจ เอ็ม พี ที ยี่สิบแปด นะครับผมอ่า Deck พี เอส เอช อะไรพวกนี้นะครับผม อ่านิรุตนะครับ จี เอฟ น้องเต้นะหมุนนะครับผม เยอะนะ <laughs> ไม่รู้มีใครบ้างเอาเป็นว่าไปดูชื่อเองแล้วกันนะครับอ่า New World ก็มีนะครับผม ปันนะครับผม อ่าฟุกนะครับ คนถ่ายผลหลังสิบห้านอนะครับมีด้วย <laughs> อ่าไปดูมีคนทายผลหลังสิบห้านอ แกแกพิมพ์ชื่ออย่างนี้ไว้นะครับอ่าเอาเป็นว่า อ่ะคนทายผลหลังสิบห้า นอถ้า ถ้าได้รางวัลอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปรับกับแกทาง Discord อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอ่ะคนแรกนะครับ น้องฟินิกซ์นะครับผมอ่ะยินดีด้วยครับ โอ้โห อ่าได้รางวัลเป็น Star Pass นะครับผม พาร์ทเล็กพาร์ทเล็กนะครับ คือแกจะเติมให้นะครับที่ร้าน DubbleP Shop นะครับ แล้วก็เราก็ไปรับอ่ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ไปติดต่อแกก่อนนะ ติดต่อแกทาง Discord นี่แหละครับอ่า No-NamE นะ มีมีชื่อ No-NamE อยู่เนาะหาหาไม่ยากเนาะ No-NamE นักแข่งนะครับ ก็อ่า add เข้าไป ดี เอ็ม เข้าไปคุยกับแกเนาะอ่าน้องเล็กไทย โอ้โห เฮ้ยน้องเล็ก เออ น้องพี่ดีกว่า น้องเล็กไทย ซี อาร์ เจ็ด นะครับบอกว่ายินดีด้วยน้องเล็ก โอ้ได้พาร์ทฟรีว่ะ เออ ของแท้แน่นอนนะครับผมว่าพี่ตั้มแจกโชคจริงๆ อ่ะแล้วคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายคือใคร คนสุดท้ายจะเป็นใครที่ได้พาร์ทจาก No-NamE ไปนะครับผม อ่าโอ้โห ดีนะ ที่แบบว่านักแข่งเขาก็แบบมีแบบ อ่า เอ้ย คนทายผลหลัง สิบห้า นอนะครับผม เออ อันนี้พี่ตั้ม confirm มาบอกว่าจำเป็นจะต้อง อ่า จำต้องหาหลักฐานมาว่า เอ้ย ผมทายผลตรงนี้นะ เออ ตรงนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ส่งไปหาแกภายในหกโมงวันพรุ่งนี้นะครับ ส่งผลว่าให้ผมทายผลนะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ อาจจะต้องเป็นคนที่สี่ อันนี้คือ อันนี้คือสำรองไว้ก่อนนะ สำรองคนที่หนึ่งนะ สำรองคนที่สี่โทษทีครับ สำรองคนที่หนึ่ง ก็คือคนที่สี่นั่นแหละนะครับ อ่า เผื่อไว้ เผื่อไว้นะ อ่า นี่ครับ Eagle Player นะครับผม อันนี้คือถ้าสมมติว่าคนที่ทายผลหลัง สิบห้า นอนะครับ ไม่สามารถไปรับของรางวัลได้นะครับ ก็คงจะต้องเป็น อ่า คนที่สี่ก็คือ Eagle Player นะครับ ที่จะเป็นผู้รับของรางวัลทดแทนคนที่ อ่า คนที่ทายผลหลัง สิบห้า นอนะ ใครที่รู้ตัวว่าทายผลหลัง สิบห้า นอไม่ทัน แต่ว่าทาง อี เอ เขาตัดฉับไปนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ว่า เอ้ย ผมทายผลตรงนี้นะ เดี๋ยว No-NamE จัดสรรให้นะครับ วิธีการที่จะไปหา No-NamE ไม่ยากนะครับผม นี่เลย ยังไงดี นี่เข้าไปตรง เอ่อ ทายผลใช่ไหมเมื่อกี้ แจ้งข่าวสารการแข่งขัน อันนี้ เดี๋ยวนะไปดูนิดนึงนะ ไม่น่าจะหายากใช่ไหม No Name ไม่น่าจะหายากนะ No Name No Name เราไปหาชื่อ No Name นี่ครับ <coughs> นี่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 ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมพี่พี่ตั้มแกโพสต์แล้วนะ เห็นไหมนี่ครับ เนี่ยเข้าไปที่ No Name นะครับผม ไปเข้าไปที่ direct message นะครับ หรือว่าโทร <laughs> โทรหาแกก็ได้นะ เราเล่นเรา message พอนะครับ message พอนะครับผม อ่ะ message ก็พอนะครับ อ่ะ ใครที่ได้ผล อ่า รางวัลนี้นะครับ อ่ะ confirm อีกทีหนึ่งนะ คน คนที่ได้ผลนะครับ อ่า เมื่อกี้นี้มีใครบ้างนะ ขอดูชื่อนิดนึงนะ มีน้องเล็กได้แน่นอนนะครับผม น้องเล็กนะครับ มีใครอีกนะ เมื่อกี้นี้น่ะ ฟินิกซ์ใช่ไหมครับ ฟินิกซ์น้องเล็กใช่ไหม แล้วก็ คนที่โหวตตอน สิบห้า นอนะครับ ถ้าคนที่โหวต สิบห้า นอไม่มานะครับ ก็จะเป็น อ่า Eagle Player นะครับ อ่า คนที่สามประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ยินดีกับทั้งสามคนและตัวสำรองอีกคนหนึ่งด้วยนะครับอ่ะยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับมาเร็วเกมเร็วนะวันนี้